สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแรนดอมนี้นะคะ จะบอกว่าอัดไปได้ 10 นาทีแล้วทุกคน แล้วอยู่ดีๆ เครื่องก็ตัดไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ ตัวไมค์แบตมันจะหมด <laughs> หรือว่าเป็นที่เมมในมือถือเริ่มจะเต็มนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะจบไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องพูดใหม่ <laughs> ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ค่ะ คราวนี้เรื่องราวในวันนี้นะคะ ดูเป็นเรื่องราวของบุคคลหนึ่งนะคะ ที่มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ในเรื่องความรักเขาก็จริงจังนะคะ เอาในเรื่องของการงานก่อนเนาะ ในเรื่องของการงานอะตอนนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ คุณลองดูว่าพลังงานตรงไหมหรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักก็ได้นะคะ คือตอนนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยก็กำลังนะคะ ต้องใช้สมาธิมากนะคะ ในการที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการงานที่คุณตั้งใจเอาไว้หวังเอาไว้อะไรเงี้ยนะคะ โดยภายนอกนะคะที่คุณแสดงออกมาเนี่ยก็คือเป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่สุขุม มีความเป็นผู้นำนะคะ สามารถที่จะจัดการ ปัญหาที่มันเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรืออุปสรรคต่างๆได้ เพราะว่าคุณเหมือนกับ คุณมีความเข้มแข็งมากๆนะคะ คุณ เรียกได้ว่าแบบ อุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ย คุณจัดการได้ คุณดูแลได้นะคะ คุณสามารถมีลูกน้องบริวารที่แบบคอยช่วยเหลือ support คุณได้นะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวคุณอาจจะ รู้สึกว่าถ้าจะลงทุนอะไรไปอ่ะคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่รู้จักใช้เงินมากๆอ่ะ คุณเป็นคนที่รู้จักใช้เงิน เหมือนกับเงินที่คุณจ่ายไปน่ะ มันจะต้องคุ้มค่ากับคุณนะคะ มันจะต้องคุ้มค่าไม่คุ้มค่าในเรื่องของประโยชน์ หรือว่าในเรื่องของทางใจก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าการที่คุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง เริ่มต้นงานอะไรบางอย่าง แล้วคุณลงทุนไป คุณก็อยากให้มัน สร้างผลกำไรหรือว่าเป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้หวังไว้อะไรเงี้ย โดยคุณก็ได้แบบเริ่มมองหาลู่ทางแนวทางแล้วแหละ ว่าคุณจะเริ่มต้นงานนี้ยังไงนะคะ โดยสิ่งที่ก่อนหน้านี้การงานที่คุณเคยทำในครั้งก่อนอ่ะ มันก็เป็นการงานที่คุณรักนะคะ เป็นการงานที่คุณรักนะคะ แล้ว สิ่งนี้ที่คุณทำนะคะ ในความเป็นคุณเนี่ยที่คุณตั้งใจทำงานต่างๆมากมายจนได้เป็นระดับหัวหน้างาน เป็นระดับผู้บริหาร หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองน่ะ ก็ทำให้คุณมีชื่อเสียงในแวดวงในสายงานที่คุณทำนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ซึ่ง คุณได้เรียนรู้นะคะ จาก การที่คุณเริ่มต้นจากพื้นฐานนั่นแหละนะคะ เรียนรู้สะสมประสบการณ์ จนเป็นคนที่เก่งงานคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะคะ ให้คุณหยิบจับอะไรถ้าคุณตั้งใจไว้นะคะ มันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ โดยคนอื่นเขาก็จะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะคะ คุณไม่ได้อยู่กับที่ คุณไม่ได้เหมือนกับยึดติดกับ แนวทางเดิมๆ pattern เดิมๆ แต่คุณมองหาไอเดียใหม่ๆ ที่จะทำให้การงานของคุณ โปรเจกต์ของคุณอะมันประสบความสำเร็จนะคะ ตามที่คุณอะตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วตัวคุณเองอะคุณก็อยากที่จะ เติมเต็มตัวเองได้ อยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย คุณก็เลยเหมือนกับโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ ไม่อยากที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความรักมากอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ตัวคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ ใครที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณสามารถมองออกแล้วว่าคนนี้มาเพื่อหวังผลประโยชน์ คนนี้มาเพื่อ มาต้องการอะไรจากคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ถ้ามาในรูปแบบนี้คุณก็ อ่านเกมออก แล้วคุณก็พร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์กับเขาหรือเธอคนนั้นเลยนะคะ หรือคนที่เขาจะเข้ามาหาผลประโยชน์คุณนั่นแหละ คุณก็พร้อมที่จะตัด หรือคุณก็มีความมั่นใจในเรื่องของการที่จะตัดสินใจในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะคะ คุณก็ ด้วยประสบการณ์ของคุณนะคะ ด้วยอายุของคุณที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย มันทำให้คุณอะมองคนได้ แล้วก็คุณสามารถที่จะเรียกได้ว่า คุมเขาเรียกได้ว่าอ่านเกมออกอะว่าคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาหาคุณอะเขาเข้ามาหาคุณในลักษณะไหนนะคะ ถ้ามาหวังผลประโยชน์หรือมาไม่ดีอะนะคะ คุณก็ ตัดชัวร์ได้เลยนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับสื่อสารเก่งนะคะ พูดเก่งนะคะ ในเรื่องของความรักก็เป็นคนที่เหมือนกับ ในอย่างที่บอกอะในอดีตก็อาจจะเหมือนกับ มีในเรื่องของความรักนะคะ แบบว่า มีคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคนรักแต่ด้วย ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนรักที่ขึ้นในอดีตเนี่ยคือยังไงกันละกันนะ มันคือยังไง เพราะว่ามันในเรื่องของความรักเนี่ย ดูแล้วว่ามันจะขึ้นแค่ใบเดียวนะ เดี๋ยวเราจะต้องมาขยาย ก็ยังไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวเราจะมาขยายในเรื่องของความรัก เพราะว่าอันนี้มันขึ้นในเรื่องของการงานมากเลยอะ เหมือนพลังงานนะคะ จะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายในเรื่องของความรักของคุณดีกว่าเนาะ เรามาขยายในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย มัน เป็นยังไงนะ ในเรื่องของความรัก แป๊บนึงนะ ความรักมันทำไมอ่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณจะมีลักษณะคือคล้ายเป็นคล้ายคล้ายผู้มีลักษณะเป็นผู้นำอะก็คือเป็น The Emperor อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าผู้หญิงที่คุณได้เจอด้วยอะก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินในระดับหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานมากๆนะคะ เพื่อที่จะมีเขาเรียกว่าเพื่อที่จะมีเงินมีทองมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะ ซึ่ง คนที่คุณเจอเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิง ที่คุณไปที่คุณรักนะคะ ที่คุณรักเนี่ย คือปัญหาเนี่ยก็คือว่า ตัวเธอเนี่ยนะคะ ตัวผู้หญิงเนี่ยที่เข้ามาที่คุณรักละกันนะหรือว่ายังไงดีอะถ้าคนที่เข้ามาฟังเป็นบุคคลที่หนึ่งนะคะ แล้วคนรักของคุณเป็นบุคคลที่สองละกันเนาะเป็นบุคคลที่สองคนเป็นบุคคลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็คนที่คุณรักเป็นบุคคลที่สองก็ได้นะคะ คนนี้บุคคลที่สองเนี่ยคือเขาก็คือมีอดีตนะคะที่ไม่น่ามีอดีตความทรงจำเกี่ยวกับในเรื่องของความรักอะที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาก็ บุคคลที่สองเนี่ยก็พยายามละทิ้งนะคะ ปัญหาต่างๆอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่เธอหรือเขาเคยเจอเนี่ย ก็คือเหมือนกับทิ้งลงไป <laughs> ซึ่งทุกคนคือถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะผู้หญิงที่คุณไปชอบอ่ะอาจจะมีเบบีแล้วก็ได้นะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงเป็นแม่ม่ายก็ได้นะ เพราะว่าเธอเนี่ยนั่งเรือมานะคะ พร้อมกับดาบที่ปักหลังนั่นหมายความว่าเธอเคยเจอปัญหานะคะ และอุปสรรคต่างๆเนี่ยคนทรยศหักหลังนะคะ เรื่องราวต่างๆเนี่ยที่ทำให้เธอถูกใจเนี่ยมันปักเสียบหลังเธอนะคะ ดังนั้นน่ะเธอก็เลยเหมือนนั่งเรือออกมานะคะ แล้วก็ พร้อมกับมีดาบนะคะ อยู่ข้างหน้านะ เธอเนี่ยพร้อมที่จะสู้นะคะ ถ้าคนที่จะเข้ามาหาเธอเนี่ยมาไม่ดีอ่ะเธอก็ด้วยความที่เธอเคยเจอเรื่องราวที่มันแย่ๆแล้วอ่ะคราวนี้เธอก็เลยไม่อยากที่จะโดนดาบปักเพิ่ม ดังนั้นใครที่จะเข้ามาหาเธออะนะคะ แล้วก็ลูกของเธออะดังนั้นก็คือจะต้องมาดีนะคะ บางคนอาจจะมีลูกแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้คือนั่งเรืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็ ปัญหาน่ะคือถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณเข้าหาผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณก็ต้องเข้าหาด้วยความจริงใจ เพราะว่า เขาไม่ใช่เธอคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่ ใสๆที่แบบว่าไม่เคยเจอชีวิตอะไรเงี้ยคือเธอก็มีประสบการณ์ชีวิตมาในระดับหนึ่งไงมันเลยทำให้ มีกำแพงบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะ ก็คืออาจจะต้องทลายไปอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวผู้หญิงคนนี้ที่คุณไปชอบอะนะคะเขาก็อาจจะมีครอบครัว เขาผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะคือแต่งงานแล้วอย่างที่บอกมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยนะคะแต่ณตอนเนี้ยคือผู้หญิงคนนี้ที่คุณไปชอบเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับ เขาเรียกว่า ได้มีปัญหาหรือว่าได้มีการหย่าร้างนะคะเลิกลา กันไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าตัวผู้หญิงคนนี้มองคือพลังงานเนี่ยของบุคคลที่สองนะคะที่พลังงานเหมือนแบบเป็นผู้หญิงแรงมากพลังงานของบุคคลที่หนึ่งอ่ะพลังงานของบุคคลที่หนึ่งอ่ะก็คือเป็นพลังงานของเพศชายนะคะแรง มาต่อกันนะคะพอดีมีสายเข้านะก็ตัวพลังงานเนี่ยชัดมากเลยเหมือนบุคคลที่หนึ่งพลังงานเหมือนเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็บุคคลที่สองเนี่ยพลังงานคือเป็นผู้หญิงนะคะ โดย อย่างที่บอกอะบุคคลที่สองเนี่ยเขาก็ มีความต้องการที่จะ เหมือนกับจบแล้วก็เลิกลานะคะกับครอบครัวที่ทำให้เธอเนี่ยเหมือนมีดาบปักตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะแล้วเหมือนเธอเนี่ยก็แบบอยากที่จะโฟกัสในเรื่องของการที่จะแบบสร้างเงินสร้างทองมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะ โดยผู้หญิงคนเนี้ยพลังงานบุคคลที่สองเนี่ยก็คือมีความเข้มแข็ง มีความเข้มแข็งมากๆนะคะ แล้วก็ ความเข้มแข็งของเธอนั่นแหละที่คือเธอมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความอ่อนโยนในตัวนะคะ จากที่ดูอาจจะเห็นว่าแบบ หมีเนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าแม่หรือพ่อหมีเนี่ยก็ยังที่ให้เธอเนี่ยลูบหัวเลยนะลูบหัวเลยแล้วก็มีลูกๆหมีอยู่นั่งข้างๆแสดงว่าเธอหรือผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีความ ใจดีมีเมตตาแล้วสัตว์เนี่ยก็คือรับรู้ได้เลยว่า คนคนนี้เป็นคนดีอะไรเงี้ยถึงมาให้เธอลูบหัวไม่จับกินอะไรเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้แหละก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณหลงรักเธอนะคะคือทำให้บุคคลที่หนึ่งเนี่ยหลงรักบุคคลที่สองเพราะว่าเป็นคนที่ เหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็นผู้หญิง ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ชีวิตในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้คือเหมือนกับโฟกัสในเรื่องของการสร้างเงินแล้วก็ยังใจดีด้วยนะคะ โดย ตัวเธออะตัวผู้หญิงคนนี้บุคคลที่สองเนี่ยก็อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะเพราะความสัมพันธ์เดิมๆที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่มันพังทลายลงไปแล้วอะมันก็คือเป็น The Tower คือมันพังทลายไปแล้วแล้วคือบุคคลภายนอกก็มองว่าเธอเป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้นนะคะมีความมั่นใจเด็ดขาดมากขึ้น ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือพร้อมที่จะตัดถ้ามองแล้วว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็คือหวังผลประโยชน์คือลักษณะคือคล้ายกันเลยบุคคลที่หนึ่งคือเป็นคิงดาบนะคะบุคคลที่สองคือเป็นควีนดาบอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ ลักษณะนิสัยเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เธอหวังไว้นะคะ ที่บุคคลหวังไว้คือ อยากที่จะลืมเรื่องราวในอดีตนะคะ อยากที่จะละทิ้ง แล้วก็เดินหน้าต่อแหละ ความทุกข์ใจอุปสรรคใดๆที่มันเกิดขึ้นนะอยากจะทิ้งแหละ แล้วก็อยากที่จะเดินหน้าแหละนะคะ ซึ่ง ตัวเธออะตัวเธอน่ะเป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ใจดี ก็อาจจะมีคนน่ะด้วยความใจดีนะแหละ จะมีคนที่ อาจจะเป็นอดีตนะคะ ที่อดีตของเธอที่ครอบอดีตที่เป็นครอบครัวที่เคยเป็นครอบครัวของบุคคลที่สองนะนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับ ลังไว้อะไม่ยอมให้ไปอะไรเงี้ยนะคะลังไว้ไม่ยอมให้ไป ซึ่งสิ่งที่เธอหวังคือเธออยากที่จะเดินหน้าออกมาแล้ว แต่ว่า มันยังติดเรื่องนี้อยู่นะคะ หรือมีคนมาขอความช่วยเหลือจากเธอก็ได้นะคะทำให้เธอเนี่ย ไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้มากได้เต็มที่อะไรเงี้ยนะคะ มีคนมาขอความช่วยเหลือเธอเพราะว่าบุคคลที่สองเนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ เป็นคนที่ใจดีมากๆ แต่ตอนนี้เป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้นแล้วนะคะ ก็ ถ้า คือภายนอกเนี่ยคนมองว่าเป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้น แต่จริงๆแล้วอ่ะก็อาจจะ ด้วยความใจดีนี่แหละ อาจจะเป็นอุปสรรคหนึ่งที่ทำให้ ยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าออกมาได้อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอันนี้คือเรื่องราวผู้หญิงนะคะ ที่เป็น The Lover ของคุณเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูไหมว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอย่างไรนะคะ คุณกับเธอเนี่ย เอาความสัมพันธ์คุณกับเธอนะคะ คืออันนี้เป็นเรื่องราวของบุคคลที่สองใช่ไหม ที่เป็นสุดที่รักของคุณ เดี๋ยวเรามา ใช้ไพ่ เดิมแล้วนะคะ ในการดูเรื่องราวของคุณและเธอแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอขยายนะคะ ด้วยไพ่คำเนาะ อันนี้จะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณและเธอนะคะ บุคคลที่1กับบุคคลที่2นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เรียกได้ว่า ได้เริ่มต้นนะคะ ตัดสินใจว่า เอ้ย เราเหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่า ยังไงอะ เหมือนตัดสินใจว่าเนี่ย ถ้าเราคบกันนะ เรา จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการพูดคุยสื่อสารกันถึงอนาคตการวางแผนอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เหมือนกับเพิ่งที่จะเริ่มต้นนะคะ เพิ่งที่จะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ตัว พลังงานของบุคคลที่2เนี่ยนะคะ ก็ยังรู้สึก นะคะว่า รู้สึกว่ายัง จะตัดสินใจยังไงดีอะไรเงี้ยนะคะ จะตัดสินใจยังไงดี คือเหมือนกับบุคคลที่1เนี่ยก็อยากที่จะมาหยิบยื่นถ้วยอย่างเงี้ยให้แหละ แต่ว่ามันยังมีสิ่งที่เธอนะคะ บุคคลที่2เนี่ยคือกำลังกังวลใจอยู่นะคะ กำลังกังวลใจนะคะ ถึงปัญหาในชีวิตของเธอนะที่เกิดขึ้นนะคะ เธอยังรู้สึกกังวลใจ แต่บุคคลที่1เนี่ยอยากที่จะเอาความรักสิ่งดีๆอะไรเงี้ยมาให้กับบุคคลที่2อะไรเงี้ย อยากที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ ทำงานเดินหน้าในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า มันมีความพิศวาสเกิดขึ้น นะคะ มีความพิศวาสนะคะ ก็อยากที่จะมาเรียนรู้กันนะคะ ศึกษาดูใจกันนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน เติบโตไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็มันมีเรื่องของแบบความรวยด้วยนะคะ คิดว่าถ้าได้อยู่ด้วยกัน เรียนรู้กันศึกษากัน มันก็จะมีแต่ความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยนะคะ มันยังมีแต่ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ มันยังมีความวุ่นวายเกิดขึ้น เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของ มันจะมีในเรื่องของคนเก่านะคะ ที่บุคคลที่2เนี่ย คืออย่างไพ่แรกนะคะ ที่เมื่อกี้เปิดอะ คือยังมีในเรื่องของครอบครัว เขายังมีติดพันธะในเรื่องของครอบครัว ที่ไพ่ที่เห็นน่ะ คือเธอเนี่ย หรือบุคคลที่2เนี่ย นั่งเรือลอยมาพร้อมกับลูก แล้วก็ได้ไพ่ The Tower ก็คือมันมีการจบ จะต้องมีการจบจากคนเก่า แต่คนเก่าเนี่ยก็คือยังรั้งอยู่อะไรเงี้ย มันมีความวุ่นวาย ยังเป็นสถานการณ์ที่วุ่นวายนะคะ แต่ สุดท้ายเนี่ยคือก็จะได้รับชัยชนะนะคะ แล้วก็ได้ออกเดินทาง ได้ move on ไปข้างหน้าอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งตอนนี้มันยังเป็นในเรื่องของความกังวลเนาะ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยัง ยังมีความขัดแย้งทะเลาะกันเข้าใจกันไม่เต็มที่อะไรเงี้ยคนหนึ่งอยากที่จะเดินหน้าบุคคลที่สองอยากจะเดินหน้าแต่อดีตของเธออะยังรั้งเธอไว้อยู่อะไรเงี้ยนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานแล้วก็ต้องได้รับการแก้ไขอะนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานหมายถึงว่าบุคคลที่สองกับอดีตของเธออะมันร้าวไปแล้วมันต้องได้รับการแก้ไขนะคะดังนั้นอะ ยังไงมันก็มีในเรื่องของการยื้ออยู่แล้วอะนะคะในเรื่องของการยื้ออยู่แล้วมันจะต้องมีใครที่รู้สึกเหมือนกับใจสลายโดนแทงหัวใจนะคะซึ่งอาจจะเป็นอดีตนะคะคนรักก็คือเป็นครอบครัวเดิมของบุคคลที่สองนะคะ โดยบุคคลที่หนึ่งอ่ะเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่เก่งงานมากๆนะคะเป็นคนที่เก่งงานมากเขาก็อาจจะเข้ามาเริ่มต้นนะคะที่จะ อาจจะในอนาคตอาจที่จะมาทำงานนะคะเริ่มต้นทำงานร่วมกับบุคคลที่สองนะคะอาจจะแบบมีโปรเจกต์ร่วมกันได้เริ่มต้นทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า บุคคล ที่สองนะบุคคลที่สองที่เป็นผู้หญิงอ่ะเขามีความแตกต่างจากคนอื่นนะคะบุคคลที่หนึ่งอ่ะคิดนะคะเราเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกเยอะด้วยนะคะเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะ ดังนั้นก็อาจจะ ด้วยความที่เป็นคนที่ มีความตั้งใจทำงานนะคะจากพลังงานไพ่เดิมเนี่ยเป็นผู้หญิง ที่ตั้งใจทำงานมีความมั่นคงในการเงินในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีตัวเลือกทางเลือกเยอะอะไรเงี้ยดังนั้นอ่ะมีความสัมพันธ์กับคนเก่าเขาก็ความสัมพันธ์กับครอบครัวเก่าอ่ะเขาก็อยาก เขาก็จะไม่ปล่อยเขาก็จะยื้อเอาไว้อะไรเงี้ยนะคะ รวมถึงความสัมพันธ์ใหม่อะไรเงี้ยเขาก็คิดวางแผนอนาคตร่วมกับบุคคลที่สองไว้นะคะบุคคลที่หนึ่งวางแผนเอาไว้คราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่พันตาปิดท้ายแล้วกันนะคะ ใช้ไพ่พี่พันตาปิดท้ายนะคะ เราจะใช้ไพ่พี่พันตาปิดท้าย ตัวคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะไพ่พี่พันตาก็ได้บอกว่า คุณอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหมือนคำทางอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ในชีวิตอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าคุณคำทางอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อะนะคะ ชีวิตของคุณอะที่คุณรู้สึกว่ามันมืดมน ไม่รู้ว่าจะ สิ่งที่คุณทำอะมันจะสำเร็จไหมอะไรเงี้ย มันก็จะสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณทำเอาไว้มันจะได้รับการเก็บเกี่ยว มันจะเกิดผลผลิตขึ้นนะ คุณบุคคลที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญ ตัวคุณเองอะ <laughs> เป็นคนที่เหมือนกับอาจจะมีในเรื่องของ ด้วยความที่คุณชอบทำบุญอ่ะ มันก็จะมีวิญญาณเข้ามาขอส่วนบุญคุณเยอะแยะเลยนะคะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องอุทิศบุญให้เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะ เป็นอะไรที่ อาจจะต้องระมัดระวังเขาเรียกว่าถ้าสมมติเราเป็นคนบุญเยอะอะไรเงี้ยก็จะมีคนเข้ามาขอบุญเรื่อยๆนะคะ ซึ่งบางดวงวิญญาณเขาอาจจะเหมือนกับมาแบบแรงๆเกินอะไรเงี้ยอาจจะต้องระมัดระวังอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ในอดีตอ่ะคุณอาจจะเจอฝันร้ายนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณคิดเยอะคิดแยะนะบุคคลที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณได้ปล่อยวางมากขึ้นแล้วนะคะ ปล่อยวางมากขึ้นแล้ว ถ้าใครที่มาวุ่นวายกับคุณเยอะๆอะไรเงี้ยมาคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่เขาเรียกว่าจริงๆก็เป็นคนดื้อดื้อเงียบเป็นคนที่ดื้ออยู่นะคะ ถ้าความคิด ที่คุณมองแล้วว่าความคิดเนี่ยเหมือนมา เข้ามาหาคุณเนี่ยความคิดแบบ เด็กๆหรือมาวุ่นวายหรือมาพูดอะไรที่มันไร้สาระกับคุณอ่ะคุณก็จะไม่รับฟัง <laughs> นะคะจะไม่รับฟังแล้วคือสมัยก่อนเนี่ยอาจจะทนฟังอะไรเงี้ยในเรื่องราวที่มันไร้สาระแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้ามาไร้สาระใส่เนี่ยคุณรู้สึกว่ามันเสียเวลาคุณไม่รับฟังอะไรเงี้ยตอนนี้คุณได้แต่เรียนรู้นะคะเรียนรู้เพื่อที่อยากที่จะแบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะคุณก็ เรียนรู้เพื่อที่จะวางกลยุทธ์ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะสำเร็จนะ คุณจะสำเร็จนะคะ มันมีในเรื่องของ คนข้างนอกอาจจะมองคุณว่าคุณยังลืมอดีตไม่ได้นะคุณยังลืมอดีตไม่ได้นะคะ ซึ่งคนอันนี้มันเป็นสิ่งที่คนภายนอกมองแต่ว่าตัวคุณตอนนี้คุณเหมือนกับมุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานมากๆนะคะไพ่จะขึ้นในเรื่องของการงานนะคะว่าคุณเนี่ยอยากที่จะเรียนรู้วางกลยุทธ์และอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะตอนนี้มันเหมือนกับคุณกำลัง คำหาทางคือในเรื่องของการงานว่าคุณจะต้องเดินไปในทิศทางไหนเพื่อที่ทำให้สิ่งที่คุณตั้งใจไว้โปรเจกต์ที่คุณตั้งใจไว้อะมันสำเร็จ แล้วก็ไพ่ล็อตแรกก็คือในเรื่องของการงาน เหมือนเน้นไปในเรื่องของการงานจริงๆ ความรักเนี่ยมากระบี่เดียวนะคะ จริง <laughs> ก็พยายามเปิดแล้วมันได้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็แสดงว่าพลังงานของคุณนะช่วงนี้มันเป็นแบบนี้ ถ้าตรงก็แสดงว่าตอนนี้คุณกำลังแบบมุ่งมั่นในเรื่องของการงานมากๆนะคะนี่เมย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ไพ่ก็ขึ้นว่าสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ มันจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณไม่ได้สักแต่ว่าลงมือทำโดยไม่ได้วางแผนคุณวางแผนคุณศึกษาเรียนรู้วางกลยุทธ์อะไรเงี้ยแล้วคุณเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานมากๆนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ตามในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำเอาไว้ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้พลังงานบวกๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ